เป็นบั้งไฟเปิดฐานมือนี้ ซึ่งเป็นนับในมือที่สองจากอำเภอน้อยขอให้ที่เงินจงโชคดีสาม สองไป
เหลืองหางขาว
เดินเด้อติดจากต่อสุดท้ายนะครับ ติดจากนั้นก็เบอร์ที่ดีนะ ตากล้องทำงานเรื่องต่อเป็นเป็นการขับเรือนะครับเดินไป
นั่นก็ขอพระอาทิตย์เรื่องครับเป็นน้อง
โอ้ยพระอาทิตย์
การพัฒนาผมว่าสำเนียงเป็นร่อง
งานนี้ใกล้ๆพี่น้องสายนี่ โอ้แพ้ครับแพ้แพ้พี่น้องก็ต้องเป็นยังไงนะครับอาจารย์สร้าง เอาเบิ้งหัวด้วยหลักหลักนะครับ
โอ้ ตัวมา
แปดสิบพัน
เบอร์เรื่องมองล่างนะครับจะไม่เบิร์เรื่องไปนะครับเจ้าหอดนะครับเบอร์เรื่องรถเครื่องเสียง รถเครื่องเสียง เบิร์นะครับเบิร์เออ เสียงไปอยู่นั่น
เที่ยง คาถามันดี
สองร้อยเก้าสิบห้า
เหลืองหางขาวสองร้อยเก้าสิบห้าคะแนน
หกแปดบวกสุพรรณเบิร์ด
สาม สอง
พระยายอหนึ่งหกแปด
ลูกตา ทำคะแนนเป็นหลายผลงาน สามคะแนนบวกเบิร์ฟ้า โชคดีสาม สอง ห้า ยากยากยาก
โตอลังการนะครับสำหรับทีมงานโอวิเปิดฟ้า
ยี่สิบห้าสี่สิบ
สามร้อยยี่สิบคะแนนนะคะสำหรับทีมงานโควิดเบิกฟ้านะคะ หรือว่าสามอันตราย คุณลำไย
นั่งนานไปหน่อยไหม
ติดฐานนิดๆนะครับคุณลำไย
มันบนเห็ดดอกมันไปแล้ว นั่งนานไปหน่อยไหมคุณลำไย จ้า
โยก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 
บังโจนะครับ ออกไปเปิด
ร้อยหกสิบคะแนน
สองร้อยหกสิบคะแนนนะคะ คุณลำไย
อามาท่านเอามาเลยนะครับเพราะว่าปัจจัยการ บอกแล้วเจ้าที่เจ้าทาง
สี่สิบแปด
ตอนนี้การจะประกาศทีมงานไทยสีทองฐานที่สองครับ ด้านหลังจากซอยน้ำไฟ ทางซอยกันน้ำ ครับ พี่น้องเดินทางกลับมาหอดมาถึงนะครับหาบางอยู่บางเต้าเขานั้นในพระทง ของตี เทพปากเก้าเก้าบวก ที เอส คอนกรีต รู้จักและจะหนักใจ
คุยกันท่านคุยกันนะครับ ทำมันเข้าไป
กับทีมงานไทยสีทองบวกใจบุญรอดเพชรบวกทัศนีคนรอขึ้นสูงสูง ลงตาตา ทำคะแนนแต่หลายขอผ่านเด้อสาธุสาธุสาธุทีมงานสอง สาม สองหนึ่งไป
เป็นเป็น การเดินทางจังหวะแรกเงียบมากมาก โอ้ยยี่สิบห้ายี่สิบหกจะเหมือนกันเลยแหละ การเดินทางขึ้นไปสูงมากๆท่าน ลากไปลากได้ ไปลูกล่างได้ดูดู ล่างไป สี่สิบแปด
เรียบร้อย
โอ้ยังมี
เบรกเรียบร้อย
ปิดเรียบร้อย
ช่วงนี้ไหลเกินนี่ว่างหางมาเรียบร้อยแล้วนะครับในตำแหน่งที่สูงมากๆอ่ะเบิ่งกันไปเรื่อยๆ ร้อยห้าสิบพัน
จุดต้องเลยนะครับ สองร้อยยี่สิบคะแนนผ่านไป
สองร้อยยี่สิบคะแนนผ่านไปยังไม่ทันเห็นนะคะ
มาแล้ว
เบิ้ง
เบาเบา
อ่ะ เบิ้งด้านนี้
กลางฝาดำนี่
สามร้อย
ยอดของ
ทิศทางมันดีนะครับใส่หัวบนเบาๆในการไม่เท่าอีกประมาณสองสามว่าจะรุดออกมา เบา รุนแรง
พิเศษบอกพิเศษ
เบารุนแรง ทักทีเอ้ยผมว่าเบาสักเถอะ สวยงามเหลือเกิน
กับทีมงานตัวแกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่เรียบร้อยขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลาย ขอทีมงานตัวแกจง โชคดี สาม สองหนึ่งไป
หัวมันบ่
อย่าเพิ่งคุยกันเบิ่งหัวมันก่อนตกลงมาแทนทางไหนนั่น
เบื้องหัวมันก่อนเบื้องหัว
หัวมันแห้ง
บ่ตกดอกข้างหนวดกุ้งมันอยู่นั่น
แต่มันปลอดภัย
ไฟตอนมันสิล่างกันตอนมันล่างกันเขาออกได้หลาย
แย่งหนวดกุ้งขาดนะ
แม่นว่าหันหนวดกุ้งขาดเป็น หัวแลนบ่
หัวแลนแล้วภาพลงมาแลน
ระวังเด้อนะครับ
มันลงแหงกูทุกบ้างนี่
บางบางก้อนที่ว่ามันแตกแตกตุ้มเลยบ่
ปลอดภัยนะครับจุดไฟโสกัน
บางแรกที่ว่ามันแตกแตกตุ้มเลยบ่ อืมมีปัญหาบ่น่าเดี๋ยวมาจุดเองข้อมูลไฟเงินหลายบัดนี้
เดี๋ยวมันก็งวยลงมาอีกงวยลงมา พี่นะครับ
มือกันพี่ไปหมดแล้ว
โอ้ยแต่ตีไอ้ไม่ใส่ พ่อง่ายหรือไม่พ่อง่ายจะคว้าวัวเหรอวะ
กลางร่องเลย
ยังคือไม่เบิดศาสตร์
โอ้ยอันตรายใช่ไหม
เดี๋ยวมาคุยมาคุยคุยกันค่อยๆก่อนเดี๋ยวสิบอก นี่การตลาดมันอยู่นี่
ไอ้ที่โทรมาเมื่อวานหนูก็บ่หลับ ไอ้ที่
อ่ะ อ่ะคุณยายเขาเรียบร้อยท่าน ขออนุญาตขออนุญาต หนึ่งมา
สอราชวงศ์
ไปได้สบายมากนะครับ ที่เรือ
ออกตัวจังหวะแรก บอหมุนนะครับ เดี๋ยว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 ขอถ่ายไปกัน ขอไปโต๊ะไปประกาศท่าน ผมที่ประกาศให้เรา ใจเย็น ลากไปลงล่างไป สอราชวงศ์ การเดินทางเงียบมากๆถึงจังหวะแรกจะมีเสียว สี่สิบเก้า ห้าสิบตีลังกาไว้ เบรกจ้า รอหัวไฟแย้ม สอดาทุง ขอต้องบรรยายสรรพคุณยากนะครับปีศาจหางจากหัวเมืองมหาชนชัย หางดู
ตลอดทาง ขอบาทตกลงบวกไปรุ่นที่ทูเอ เอฟสิบพันบาท แปดสิบพันบาท เก้าสิบพัน แน่นอนของเขานะครับ สิบพันบาท ตามลงมา ตึง สี่ร้อยสิบห้า
หมายใจรูปลักษณ์แบบนี้มองแล้วลุก นำมาค่อยเข้ามาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆสายพิน บวกฟ้าอุทัยบวกวอลสวรรค์ขอให้ที่เงินจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ยอดบังไฟแห่งยุค ตีเส้นคืนเส้นคืน ประเภทการเดินทางที่ทะลุทะลวงทุกองศานะครับ
ลากไปลูกลากมา ลากไป มึงได้สี่สิบ ลากมา ลากมา สมควรเวลาแล้วเบรกนี้สายพิน คำสั่ง
เบรกเรียบร้อย
คำสั่งเตะปากก็ก็ที่ทำไม่ได้แบบนี้ พอพูดกันเลย
อย่าไปเปิดก็ได้
เลขไหนก่อนท่าน
ยี่สิบห้าสิบ หางดี
ไม่สบายใจเลยเจ็บเป็นเลยมาเล่าดี ห้าร้อยบาท
ไปเอาหลายๆไปยังสายที่บอกค่อยมา
ดูแลพอดี ก็เป็นเรื่องที่ไม่ตัวไอ้เหมือนแท้ว่าค่อยชุบอัน
หายใจรูปร่างแบบนี้มองแนวลึกนะครับ ดีใจกับถ่ายไหม เบาเลย บ่ใหม่ได้หรอ เป็นกำลังมาออกบังในปี บังแรกของปีนะครับ
โอ้ยตาโตเขาทีเลย
เก่งกี่ดอกสายพิษหนึ่งดอกไม่น้อยนะครับ ปีกายนี่ออกพระลายนะครับ
หางเบาทอดาม
สี่ร้อยแปดสิบวะ
อ่า
โอ้โหไร
หาง เบากว่าทอสามเลยมันก็ไทยสองน้ำเด้อ
ไทย
บ่เห็นพอเดือน
ตัวนั้นมีเขาซื้อ
ได้แล้วได้แล้ว
การพ่อกันหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบาเลยหมุนตีวงแคบๆนี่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 เบาเบาเบา
ลีลาการลูกยังบอกกับพี่น้องว่ายังเหมือนเดิม
มันเลขสี่ร้อยยี่สิบไปหา
เวลาจะสบายใจ เพราะว่าเป็นคนที่ สบายใจในการลงการลง สามสิบผ่านไปแล้ว โอ้โห
แคบๆเลยนะ
ไม่ได้เป็นใครว่า ตามมา บ่ฮอดกันตัดไปโลดพี่น้องนะครับ เอาสมัยแอบมาสัมภาษณ์นะครับพี่น้อง อ่าสี่ร้อย ห้าสิบ กับพี่น้องแฟนพันเตียครับ
ไปสามสิบไป
เอ่อช่างมันห้าสิบห้าเก้าสิบนะครับ
ไฟบางบนฐานทีมงานของแอดเทวดา
เชิญทางพี่ด้วยกันมา ส่งตัวแทนมาคนนึงนะครับ ทางคุยเลขพัสดุนะครับกับพี่น้องแฟนพันเตียเขาทั้งพี่
เป็นผู้สูง ลงแต่ซ่า ทำเวลาได้หลายๆขอให้พี่น้องแอปเทวดาจงโชคดี
สาม สองหนึ่ง
ไป
เยี่ยมมากๆ เรียกปากก็มาขึ้นจังสี่เนี่ย ล่างไปลงล่างบ้า บ้า ล่างไปอีก ท่านยังดันโตนิดๆนะครับ โอ้อย่าดันโตได้แล้วนะ พ่ออย่าเบียดได้นะครับ
หลุดกันไปนะครับก็ยังติดอยู่นั่นเห็นคือกันเห็นซ้ำกัน เห็นกันในกระว่าจังสั้นละนะครับ มันจะมีเบียงมีวาดอยู่
สำหรับปีศาจหางนะครับลูกสี่ร้อยบอธรรมดาเด้อท่านเลย
ไปสามสิบผ่านไป
ดูให้ดูดูให้ดู
สี่สิบผ่านไป กาขาวนะครับ ห้าสิบผ่านไป หกสิบผ่านไป เจ็ดสิบผ่านไป เออ กันมาลงพี่น้อง ตามลงมา เต้น
สะอาด
เห็นเงินไปไม่ได้พี่น้องสามร้อยเก้าสิบห้า
สามร้อยเก้าสิบห้านะคะ แอดเทวดา
ขอให้ทีมงานสองพรพิมลจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
สอพรพิมล
เต็มตึงแล้ว อ่อนแอเลือกเกินหลักเลย
โอ้ย
ก็เป็นไฟลำดาบนะครับนมโตไหลเลยท่าน
ออกประเภทนี้คือพวกเจ้า
ตามมา สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบนะคะสอพรพิมล
วัด
สาม สอง
กระรอกน้อย
มีเสียวในจังหวะแรก กระรอกน้อย
จังหวะแรกอะ มีเสียวแต่ก็ยังไปได้นะครับลุ้นกันไป ตีลังกาไว้เลยท่าน
ก็เป็นไว้ใจสั่นๆนะครับ
ลุ้นกันไปนะครับ
หัวไฟแยมเปิดเรียบร้อย
ตอนนี้หัวไฟแย้มหางดี
ดูกันไป
จุ่ม สามร้อยสี่สิบ
สามร้อยสี่สิบนะคะกระรอกน้อย